ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับใน คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำหนังสือที่ถือว่าเป็นหนังสือที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมนั้นได้ ศึกษา เรียนรู้นะครับหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง นะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า โครงร่างแห่งหลักการนะครับหรือว่า The Principle ครับ ตรงนี้จะเป็น ระดับสี่นะครับ ซึ่งในหนังสือโครงร่างหลักการเนี่ย นะครับ มันชื่อมันก็ดูธรรมดามากๆนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ย มันไม่ธรรมดาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นหนังสือที่ตอบ คำถามหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพยายาม ที่จะค้นหา มาตลอดชีวิตของเรา นะครับ เพราะฉะนั้น เราทุกคนเนี่ย ปรารถนาสิ่งหนึ่งที่เรา พยายามที่จะ ไขว่คว้าต่อสู้ดิ้นรน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือเพื่อที่เราจะพบกับความสุขในชีวิตใช่ไหมครับ ซึ่ง ความสุขนั้นมันมีสองด้านด้วยกันก็คือสุขด้านร่างกายหรือภายนอกนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือความสุขด้านจิตใจ หรือว่าแบบภายใน นะครับ มันมีความสุขสองด้านเพราะว่ามนุษย์ ก็มีทั้งจิตใจและร่างกายนะครับแน่นอนครับมันยังมีจิตวิญญาณ ลึกลงไปอีก นะครับแต่ผมก็ก็อยากที่จะ แนะนำนะครับหนังสือเล่มนี้ที่ตอบคำถาม นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่จะค้นหาคำตอบ แล้วก็อยากที่จะพบกับความสุขใช่ไหมครับ แต่ว่าทำไมดูเหมือนว่าความสุขนั้นมันยิ่งห่างไกลออกไปออกไปเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งปัญหามีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะโรคต่างๆเกิดขึ้นมากมายยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งเยอะมากขึ้น แทนที่มนุษย์จะต่อสู้กับโรคต่างๆใช่ไหมครับเราได้ พัฒนาในเรื่องของ วิทยาการวิทยาศาสตร์มากมาย แต่ว่ามนุษย์กลับอยู่ใน ห่วงของความทุกข์ที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น หนังสือเล่มนี้ก็จะตอบคำถามครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์ทุกคนเนี่ย เกิดขึ้นมาเนี่ยด้วยเหตุผลใด เรามีเป้าหมายมีจุดประสงค์ในการที่เราเกิดขึ้นมา หรือมนุษย์ กำเนิดขึ้นเนี่ยด้วยเหตุผลประการใด นะครับหนังสือเล่มนี้จะเป็น คำตอบให้ครับ และจริงๆแล้วนี่คือบทที่หนึ่งนะครับก็คือบทที่หนึ่งเนี่ยก็จะพูดถึงหลักการแห่งการ สร้างสรรค์นะครับ นะเราจะรู้ถึงความมุ่งหมายแห่งการเกิดนะครับอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับ นะและเรารู้ที่มาของเรา เรารู้ว่า เรามาจากการสร้างสรรค์ ที่เต็มไปด้วยวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ชัด นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกับเรา กำเนิดมาบนโลกนี้เรามีพ่อแม่ใช่ไหมครับ พ่อแม่ ก็ตั้งใจที่จะ ให้กำเนิดเรา นะครับมันไม่ใช่บังเอิญแต่คือความตั้งใจ ที่อยากจะให้กำเนิดชีวิตหนึ่งขึ้นมา ก็ไม่ต่างกันครับว่าพระผู้สร้างเนี่ย พระองค์ก็ตั้งใจที่จะ ให้เรากำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้ อย่างมีจุดหมายเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรก นะที่เรารู้ถึงการ ดำรงอยู่ของพระผู้สร้างและพระผู้สร้างเอง ก็มีเป้าหมาย ที่พระองค์นั้นให้เราเกิดขึ้นมา บนโลกนี้ นะครับเราเกิดมาด้วยวัตถุประสงค์ และที่สำคัญครับ เมื่อเราจากโลกนี้ไป เราก็มีที่หมายชัดเจนว่าเราจะไปที่ไหน นะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะตอบคำถาม ทั้งหมดนั้นนะครับว่าเรามาจากไหน เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร และเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน นะครับ และนี่คือบทที่หนึ่ง ซึ่งเป็นบทที่สำคัญที่สุดเลยทีเดียว นะครับ และบทที่สองหรือส่วนที่สองเนี่ยก็จะพูดถึงเหตุแห่งความทุกข์ หรือรากเหง้าแห่งบาป นะครับทำไมมนุษย์ถึงจมแล้วก็ตกลงไปในบาป นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้รู้ว่า เป็นเพราะว่าอาดัมกับเอวานั้นได้ ฝืนคำสั่ง จากพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ไปกินผลแอปเปิลนะครับแล้วก็ทำให้มนุษย์นั้นต้องอยู่กับภาวะแห่งบาปแล้วก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นะครับ แต่เราจะมีคำตอบที่มันชัดเจนกว่านั้นอีกครับโดยผ่านหนังสือหลักการนี้ นะครับมันมีการตีความหมายและ ให้เราได้เห็นภาพชัดเจนว่า อะไรคือ ราก เหง้า ของบาปจริงๆหรือสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหมดจริงๆแล้วมันก็สืบทอดตกทอดมายังไง นะครับ นะนี่คือ ส่วนที่สองหรือว่าบทที่สองนะครับที่เราจะรู้ถึงว่าเหตุแห่งความชั่วร้าย แล้วเมื่อเรารู้ว่าเหตุนั้นคืออะไรนะครับ เราก็จะสามารถ ป้องกันและไม่ไปทำซ้ำรอยมันอีก นะครับนี่คือสิ่งที่ทำไม สิ่งที่เรารู้ถึงสำคัญมากๆนะครับ แน่นอนครับหลักการจะไม่จบเพียงเท่านี้หนังสือหลักการนี้เนี่ย นะครับยังให้คำตอบอีกว่าแล้วเราจะแก้ไข ทุกอย่างที่มันสูญเสียไปนั้นกลับมาอย่างไง นะครับเพราะในส่วนที่สามหรือบทที่สามขึ้นไป เราจะเรียนรู้ถึงหลักการแห่งการแก้ไข หรือว่าเส้นทางแห่งการแก้ไข และประวัติศาสตร์แห่งการแก้ไขทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบประวัติศาสตร์ นะ อย่าพลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ จะไขปัญหาไข สิ่งที่มันเป็นความลับทั้งหลายที่ถูกเก็บงำเอาไว้จริงๆเพราะฉะนั้นใครมีหนังสือเล่มนี้เอาไว้เนี่ย เราก็เหมือนมีกุญแจ นะที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ เป็นหลักแนวทางแนวคิดแนว ดำเนินชีวิตของเราไปตลอดจริงๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ได้ ลองนะครับศึกษาถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับก็ ผมผมฝากหนังสือเล่มนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะแนะนำแต่ละบทแต่ละบทลงไปนะครับ ขอบขอบคุณมากครับ